หนทางยังมีอยู่ผู้เดินทางยังไม่ขาดสาย ลงมือซะแต่วันนี้ก่อนที่กระแสลมแห่งกาลเวลาจะพัดพารอยพระบาทของท่านหายไป เพราะถ้าถึงวันนั้นนะเราจะระหกระเหินอีกแสนนาน
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจหงายความ ที่ที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้าสู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองอีเมคา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางมีสุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่ามันในความจริงแต่ยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน
ถูดงเป็นอุบายขัดเกลาขูดเกลา บางคนกรรมฐานหลักมันไม่พอ มันยังขูดไม่ได้ยังขัดไม่ได้ ก็เลยท่านก็เลยเสริมคำว่าถูดงเนี่ย เป็นวิชาเลือกให้สาวกเนี่ยเลือกไปเติมไปเสริม นะ สมาทานเราสิบสามข้อข้อใดข้อหนึ่งก็สมาทานเราเนี่ยอุบายขูดเกลาขัดเกลา นะเช่นบางคนง่วงๆไงใช่ไหมนะสติไม่ค่อยเกิดสมาธิก็ไม่เกิดนะ มันจะไปเกิดได้ไงใช่ไหมบรรยากาศแอร์เย็นฉ่ำสบายๆนะอาหารดีมันก็เลยแบบ กลายเป็นสะดวกสบายเกินไปก็ไม่ไม่เกื้อกูลต่อกุศล ไม่เกื้อกูลต่อกุศลแต่ถ้าไปถูดงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะได้ผลนะ ไม่ต้องไปพูดเรื่องสติเรื่องสมาธิเรื่องความเพียรหรือความอดทนไม่ต้องพูดนะ แล้วไม่ก็ไม่ต้องไปพูดเรื่องธรรมะเพราะธรรมะมีอยู่แล้วก็จิตก็สัมผัสกับธรรมะได้เองสัมผัสธรรมชาติเองพาเขาออกสู่ธรรมชาติเองก็สัมผัสเองสัมผัสเองแม้แต่ไตรลักษณ์แม้แต่การเกิดดับแม้แต่บางสิ่งบางอย่างปัญญาความเข้าใจอะไรก็เข้าใจเอง เข้าใจ เอออย่างเงี้ยอุบายในการขูดเกลาขัดเกลา แต่ละคนย่อมรู้จุดอ่อนของตัวเองเป็นอย่างดีเมื่อเรารู้จุดอ่อนว่าเราอยู่แบบนี้แบบนี้ เราต้องจมในห้วงแห่งวัฏฏะสงสารแน่จมในห้วงแห่งโอคะสังสารวัฏเป็นแน่แท้ มีแต่คน ทูลให้ฉันทูลให้เธอแล้วทุกสิ่งใช่ไหมข้าวปลาอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคอ่าปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายทั้งปวงใช่ไหมทนทูลให้รู้แต่ว่าอย่างเงี้ยคงไม่เกื้อกูลแน่เราบวชมาอุทิศตนนะ บวชมาเพื่อการนี้หรือเพื่อสิ่งนี้หรือใช่ไหมนะจิตที่ยังนะกิจที่ควรทำก็ยังไม่ได้ทำคืองานชำระกิเลสงานชำระจิตชำระใจอะไรเงี้ยสติที่ควรจะเกิดก็ไม่เกิดอะไรต่างๆนะนั้นก็ไม่ใช่แน่ๆเลยก็ต้องปลีกตัวไป เว้นแต่ว่าอยู่แบบนี้เราไม่เป็นอุปสรรคไม่ขัดขวางต่อการภาวนาเนี่ยยิ่งก้าวหน้าสติเกิดดีสมาธิเกิดดีใช่ไหมอันนี้ไม่เป็นไร แต่ต้องรู้ตัวคือบางทีคือบางท่านคือไม่ไม่เป็นอุปสรรคนะคือปัญญากล้าคืออยู่แบบนี้แต่ว่าเข้าใจแล้วก็ภาวนาได้ผลเลยเป็นแต่ว่าบางท่านไม่ได้ผลอย่างเงี้ยก็ต้องปลีกตัวออกไป อ่า เดินธุดงค์บ้างอยู่ป่าอยู่ถ้ำอยู่ได้ไปก่อนจนจิตลอยตัวออกมาจากโลกแล้ว พ้นโลกไปแล้ว อ่า ภาวนาจนวิมุตติหลุดพ้นเข้าไปแล้ว ต่อไปพอกลับมาอยู่แบบเนี้ย มีทุกอย่างเหมือนเดิมเลยมากกว่าเดิมอีกนะ นะมีทั้งรถเบนซ์มีทั้งเครื่องเป็นทองเป็นอะไรต่ออะไรมีคนนับหน้าถือตามีพัดยศมีอะไรต่ออะไรใช่ไหมแต่จิตลอยตัวจากโลกแล้วเป็นน้ำกับน้ำมันเชื่อมกันไม่ติดแล้วพ้นจากโลกธรรมเรียบร้อยแล้ว
เราเปรียบชีวิตคือเส้นทางที่ให้เราวิ่งฝ่า เราเจอปัญหาที่มาขัดขวาง มีขวากมีน้ำระหว่างทางที่ให้เราต้องเจ็บ เราเก็บความทุกข์และความพ่ายแพ้ เป็นฉากชีวิตที่เราต่างวิ่งเข้าไปเจอวิ่งเข้าไปสู่ จะสุขจะทุกข์ก็คงแล้วแต่ เป็นฉากชีวิตที่เดินผ่านต้องให้เจนจัดต้องให้เจนจบ จะสุขจะทุกข์ก็คงแล้วแต่ บางแห่งมืดครึ้มและน่ากลัวทุกข์ไม่เคยรู้จบ จนผ่านมาพบหนทางสดใส เราสุขเรายิ้มเราผ่อนคลายโลกก็ดูสวยสด เราหมดความทุกข์และความพ่ายแพ้ เป็นฉากชีวิตที่เราต่างวิ่งเข้าไปเจอวิ่งเข้าไปสู่ จะสุขจะทุกข์ก็คงแล้วแต่ เป็นฉากชีวิตที่เดินผ่านต้องให้เจนจัดต้องให้เจนจบ จะสุขจะทุกข์ก็คงแล้วแต่ เดินต่อไป ไม่ต้องกลัวลำบาก ก้าวเข้าไปถ้าหากอยากจะเรียนรู้ไว้ เดินต่อไป กล้าผจญความจริง เมื่อเรามองทุกสิ่ง มันจะต้องเป็นไป หากเราเข้าใจ เดินต่อไป เราเปรียบชีวิตคือเส้นทางที่ ให้เราวิ่งฝ่า เราเจอปัญหาที่มาขัดขวาง มีขวากมีน้ำระหว่างทางที่ให้เราต้องเจ็บ เราเก็บความทุกข์และความพ่ายแพ้ เป็นฉากชีวิตที่เราต่างวิ่งเข้าไปเจอวิ่งเข้าไปสู่ จะสุขจะทุกข์ก็คงแล้วแต่ เป็นฉากชีวิตที่เดินผ่านต้องให้เจนจัดต้องให้เจนจบ จะสุขจะทุกข์ก็คงแล้วแต่ เดินต่อไป ไม่ต้องกลัวลำบาก ก้าวเข้าไปถ้าหากอยากจะเรียนรู้ไว้ เดินต่อไป กล้าผจญความจริง เมื่อเรามองทุกสิ่ง มันจะต้องเป็นไป หากเราเข้าใจ เดินต่อไป
ที่เราเดินมาไงใช่ไหมคือชี้ให้เห็นจุดหมายปลายทางคร่าวๆเช่นยอดเขา ที่ว่า <laughs> this is อะไร no way หรืออะไรนะคุณที
No one way
ฮะ
There is no one way ครับ
There is no one way There is no one way ใช่ไหมอ่าสมมติว่าเราจะขึ้นยอดเขาอย่างเงี้ยที่จุดหมายปลายทางเนี่ยที่เราเดินมาอย่างนี้ใช่ไหมเดินมาอย่างนี้อันนี้ก็นี่คือเดินเดินตามไม่ผู้นำทาง อ่า ซึ่งมันไม่มีทางเดียวอยู่แล้วอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเดินเองอย่างเงี้ยไม่มีผู้นำทางใช่ไหมเราก็เดินไปเรื่อยไปเรื่อยเราอาจจะไม่ต้องไปอย่างนี้เราไปเรื่อยนะโค้งคงคิดว่าโค้งแบบนี้ขึ้นไปอย่างนี้ได้นะแต่ถ้ามันโค้งมาแล้วโค้งมาแล้วมันอยู่ที่เดิม นะแล้วโค้งมาโค้งไปอย่างเงี้ยนะ มันจะจำทางได้ไหมสมมติว่าในสังสารวัฏใช่ไหมเป็นแสนแสนปีแล้วมาเดินเดินใหม่เงี้ยมันจะจำทางไม่ได้ นะถ้าเกิดว่าเราทิฏฐิมานะสูงเกินไปอย่างเงี้ยหัวดื้อหัวรั้นจนเกินไปไม่ยอมเดินตามใครไม่ฟังคำสอนของใครๆใช่ไหมนะเราจะเดินเองเงี้ยแต่ถ้ามันกลายเป็นแบบนี้จะให้ว่าไง อ่าถ้าบอกคนแบบนี้น่าสงสารนะ มันก็วนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยวนเวียนมันเดินมันเดินก็วนอยู่วนอยู่มันจำไม่ได้หรอกนะต่อให้เราเดินอย่างเงี้ยอีกสิบปีมาเดินอย่างเงี้ยป่ามันปิดไปเรื่อยนะ เปลี่ยนเปลี่ยนไปทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยอ่าอันนี้คือเราเดินมีผู้นำทางผู้เดินตามเช่นในกัปนี้มีพระเจ้าห้าพระองค์ใช่ไหมล่ะยุคนี้ก็มีพระสมณโคดมอย่างเงี้ยนะ ท่านก็ชี้ทางไว้ให้สาวกก็สืบทอดสืบทอดทรงจำต่อต่อกันมาต่อกันมาแล้วก็มานำเดินนำเดินอันนี้ไม่วนเวียนยังไงก็ไม่หลงทางชัวร์แน่ๆการันตีจะถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ ต่อให้ทุกคนกำลังเดินทางอยู่ใช่ไหมแต่บางคนอาจจะเป็นลมใช่ไหมระหว่างทางอ่าเป็นลมทางมีไหมทางมีผู้ชี้ทางมีไหมมีการเดินทางมีไม่มีแต่ถึงจุดหมายปลายทางไหมไม่ถึง พงาบพงาบด่วนใจขาดตายก่อนเลือดกำเดาไหลอะไรเงี้ย เสียเลือดมากกว่าปกติ ใช่ไหมอิด
ครับ
เลือดกำเดาไหล เอาบางทีบางคนเป็นลมบางคนอาจจะเป็นอะไรต่ออะไรระหว่างทางเนี่ยถูกเสือบ้างสัตว์ร้ายบ้างงูบ้างหรือร้อยแปดทั้งทางที่ทางมีอยู่ผู้ชี้ทางก็มีอยู่ตัวเองก็กำลังเดินทางอยู่แต่มันไม่ถึงจุดหมายปลายทางอย่างเงี้ยอ้าวก็มาเดินต่อในครั้งต่อไปถึงว่าชาติต่อไปอาจจะไม่ใช่ชาติเดียวชาตินี้อาจจะไม่ใช่ชาติสุดท้ายสมมุตินะแต่ยังไงอย่างน้อยเนี่ยมันได้อยู่บนเส้นทางมันไม่วนเวียนอย่างเงี้ยไม่น่าสงสาร อ่าก็คือยังเดินทางตรงอยู่ทางตรง ถ้าเราต่อให้ตายอยู่นะพะงาบพะงาบตายบนเส้นทางเนี่ยยุคต่อไปก็ต้องมีสาวกหรือคนอื่นๆนะแม้แต่พระเจ้าองค์ต่อไปสาวกรุ่นต่อไปหลวงปู่หลวงพ่อรุ่นต่อต่อไปอย่างเงี้ยก็เดินทางมาพบใช่ไหมไปนะตบไหลตบไหลนะไม่ใช่ตบก้นนะ ไปอะไรเงี้ย ใช่ไหมเราก็ลุกฟื้นขึ้นมาเดินต่อต่อไปเรื่อยถ้ามันอยู่บนเส้นทางไงแต่ถ้ามันตกขอบหลงอยู่ไหนไม่ก็รู้เนี่ยทั้งที่เขาก็เดินทางกันเป็น พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ใช่ไหมสาวกแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็เดินทางไปไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยนะผ่านอย่างเงี้ยแต่เราอยู่ตรงเนี้ยมันก็ไม่เจอใช่ไหมไม่เจอเพราะเราเดินวนอย่างเงี้ยทางไหนเจอตรงเนี้ยแม้แต่เวลาที่มันเหมาะสมที่เราเดินมาตรงนี้ปุ๊บเรามาเจอขบวนนี้พอดีซึ่งขบวนนี้ตัดตรงไปอย่างเงี้ยปุ๊บอ๋อเจอขบวนอ่าพบพอดีอ่าเช่นไปเกิดในต่างชาติต่างศาสนาในภูมิประเทศอื่นๆเลโซโทไอวอรี่โคสต์อย่างเงี้ยนะหรืออะไรต่ออะไรเงี้ยอ่าพอดีจัดสรรมายังไงเจอพระสงฆ์เจ้าหรือเจอหนังสือธรรมะหรือเจอซีดีอะไรต่างๆนะเจอคัมภีร์คัมภีร์หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยใช่ไหม อีกสองพันปีข้างหน้าไปเจอคัมภีร์หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็โอ้โหอะไรเงี้ย โอ้โหเลย ผมขาวมาคิ้วขาวเป็นมารไปเลยแต่ที่เนี้ย เจอคัมภีร์ยุทธขึ้นให้ ก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวบุคคลเพราะสื่อธรรมะน่ะมันจะอยู่ในรูปแบบต่างๆฉะนั้นหนังสือที่พิมพ์ไว้นะซีดีที่ทำไว้ก็ไม่เสียหายนะใช่ไหมอีกห้าสิบปีร้อยปีบางอย่างเป็นพันปีคนที่เดินทางรุ่นต่อไปมาพบมาเจอมาเปิดอ่านเขาก็ได้ประโยชน์ ปฏิบัติตามคัมภีร์ก็ได้ประโยชน์เพราะนี่คือคำสอนนี่คือผู้ชี้ นะ ไม่ใช่คิดเอาเอง ไม่ได้เจอตัวบุคคลแต่เจอคำสอนที่ฝากไว้ในรูปของอื่นๆเท่านั้นเอง มันไม่ต่างกับคำพูดอย่างนี้นะไม่ต่างไม่ต่างตัวเป็นตัวเป็นตนอันนี้ก็เป็นบัญญัตินี่ก็เป็นสมมุติคำพูดก็เป็นสมมุติที่พูดออกไปกับที่ในหนังสือมันต่างกันตรงไหนใช่ไหมไม่ต่างกันไม่ต่างกันหรอก
วิชาตรัสงี้โยมหากผู้ใดกล่าวว่าผู้ใดทำกรรมอย่างไงผู้นั้นรับผลอย่างนั้นการครองชีวิตประเสริฐในชาติปัจจุบันจะเป็นไปไม่ได้ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่หากกล่าวอย่างนี้ต่างหากโยม การครองชีวิตประเสริฐในปัจจุบันจึงจะเป็นไปได้ กรรมคือเจตนาเป็นที่ตั้งของเวทนาอารมณ์ ถ้าเจตนาดีคิดดีตรงนี้อารมณ์เป็นยังไงตอนนี้ มีความสุขตรงนี้เลยไหมเออให้ผลตรงนี้เลยไหม กรรมมีจริงไหมตกลง กรรมคือเจตนาเป็นที่ตั้งของเวทนาอารมณ์เจตนาดีอารมณ์ดีเลยไหม มีความสุขเลยไหม อีกนาทีหนึ่งเจตนาดีอีกอารมณ์ดีอีกไหมมีความสุขไหม อ่าดูใหม่ ถ้าเกิดเจตนาไม่ดีล่ะ อารมณ์เป็นยังไง อารมณ์ก็ไม่ดีมีความทุกข์แต่จะทำไหม กรรมคือเจตนาเป็นที่ตั้งของเวทนาอารมณ์เจตนามันไม่ใช่คนโยม เวทนาอารมณ์มันก็ไม่ใช่คน มันเป็นสภาวะธรรมสองตัวที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น สมมติช่วงที่เจตนาไม่ดีและอารมณ์ไม่ดี พอเห็นปั๊บหยุดหยุดคิดก็ไม่ดี ความทุกข์ดับทันทีโยมสร้างความคิดดีขึ้นมาความสุขเกิดทันทีอย่างนี้เห็นภาพไหม ขณะที่คิดเรื่องไม่ดีเนี่ย ถามว่าเพราะอะไรถึงคิดไม่ดี เพราะไม่รู้หลงปรุงแต่งผิดพลาดหรือขาดสติหลวงพ่อบอกว่าอวิชชานะคือความไม่รู้เนี่ยไม่ใช่คนนะโยมทุกข์ไม่ได้จากคนอื่นทำทุกข์ไม่ได้มาจากเราทำทุกข์มาจากความไม่รู้แล้วก็สร้างเจตนาไม่ดีขึ้นมา เห็นไหมโยมเมื่อเวลาที่เผลอเจตนาไม่ดีก็ไม่ใช่เรา แค่อวิชชาข้างในมันอ่อนแอมันก็เลยตัดสินใจคิดไม่ดีแล้วรับผลอารมณ์ไม่ดีพอสติตัวรู้เมื่อกี้พูดถึงตัวไม่รู้ตัวรู้ไปเห็นเข้าปั๊บเฮ้ย อารมณ์ไม่ดีมาจากอะไรมันทำงานวิจัยปั๊บอ้อมาจากคิดไม่ดีเห็นไหมโยมชื่อว่าธรรมวิจยะตามหลังตัวสติมาอย่างนี้ เห็นปั๊บวิจัยแล้วอ้าวที่อารมณ์ไม่ดีนี่ที่ทุกข์เพราะว่าคิดไม่ดีมันหยุดคิดทันทีอารมณ์ทุกข์ก็หายทันทีอารมณ์ทุกข์ก็ไม่ใช่คนนะโยมมันก็เป็นแค่อารมณ์แล้วก็ไม่มีตัวตนถาวรมันอาศัยเจตนาไม่ดีเกิดขึ้นทีนี้โยมเห็นไหมว่า อวิชชาต่างหากที่มันทำงานคือความไม่รู้ ออกไปจากความคิดเลยโยมออกจากความคิดปั๊บอวิชชาดับความทุกข์ดับทันที โยมหาไปดูซิอวิชชามันมีตัวตนไหมเออคิดอย่างเงี้ยไม่มีแค่ไปทำตามมันก็ดับอวิชชามันไม่มีตัวตนนะ การเข้าใจเรื่องกรรมที่ถูกต้องจะขึ้นสัมมาทิฏฐิ เข้าใจว่ากรรมมีจริงเชื่อว่ากรรมมีจริงแล้วจะเห็นว่านรกมีจริงได้อย่างไรสวรรค์มีจริงได้อย่างไร เนี่ยจากเจตนาดีโยมดูให้ดีนะทีนี้มันยังไปต่อกับมรรคอีกเจ็ดตัวที่เหลือเพราะโยมเข้าใจเรื่องกรรมถูกต้องแล้วถ้าเจตนาดีมีความสุข แล้วสัมมาสังกัปปะควรดำริทางไหนควรคิดไปทางไหนก็ควรคิดไปทางที่ดีแต่พี่โยมที่ว่าคิดชอบดำริชอบอ่ะถ้าดำริไม่ดีเป็นอกุศลมันก็นำมาซึ่งความทุกข์ควรไหมก็ไม่ควรอ่ะสัมมาวาจาควรไปทางไหนก็พูดให้เจตนาดีดีกว่าไหมเออมีความสุขไหม สามตัวแล้วนะ ความประพฤติไปทางไหนก็สร้างเจตนาดี อาสัมมาชีวะทำการงานอะไรถึงจะดี โยมจะทำการงานอะไรใครจะทำแบงค์ใครจะซ่อมรถใครจะผัดก๋วยเตี๋ยวใครจะปลูกผักปลูกหญ้าใครจะขับแท็กซี่ใครจะเป็นกระเป๋ารถเมล์นะใครจะทำงานเป็นทหารตำรวจได้หมดขออย่างเดียวขอให้มีเจตนาดีหรือแม้แต่การดำริจริงไหมข้างในในสัมมาสังกัปปะจนถึงความเพียรข้างในสัมมาวายามะเพียรยังไงดีทีนี้โยม ก็เพียรมีเจตนาดีไปสิเพียรปิดกั้นเจตนาร้ายที่เป็นอกุศลเห็นไหมถ้าขยันว่าไม่เอาไม่เอาที่ไม่ดีปั๊บไม่เอา ขยันคิดดีๆทำเรื่องดีๆดีกว่าไหม เนี่ยสัมมาวายามะสัมมาสติก็เหมือนกัน มันก็มีมีมีความระลึกชอบแบบดีกว่าระลึกเรื่องชั่วของคนอื่นไหม ที่เวลาโยมจะเผลอเกลียดใครไม่ชอบใครไม่มีคนออกมาเลย นี่คือทางออกของปัญหาทุกข์นะ พ้นทุกข์ตรงนี้เดี๋ยวนี้มีความสุขตรงนี้เดี๋ยวนี้ กรรมคือเจตนาเป็นที่ตั้งของเวทนาอารมณ์